สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่าน สวัสดี FC ของป้านาถค่ะ เอ๊ะมีเหรียญอะไรมา ป้านาถแกะออกจากกล่องแล้วค่ะ มาดูกันว่ามีเหรียญอะไรมาบ้างอะ แกะอะไรมาก็ถุงไหนก็คุยถึงนั้นเลยเนาะเนี่ยค่ะ เหรียญที่ FC ส่งมา อ๋ออันนี้ชุดครุฑ ตอนแรกป้านาถก็ยังงงว่าเอ๊ะเขาบอกว่ามีเหรียญเงินเหรียญเงินอยู่ไหนเนาะ อันนี้เป็นเหรียญนิกเกิลยังไม่เจอเหรียญเงินเขาบอกมีเหรียญเงินด้วย หรือว่าเข้าใจว่าเป็นสีเงิน เหรียญครุฑค่ะ เหรียญครุฑรับซื้อทุกเหรียญนะคะ ทุกเหรียญไม่อั้นจริง ๆ ค่ะ เริ่มต้นนะคะ หยิบอันไหนมาขึ้นมานะคะ บอกเลยเนาะจะได้ไม่ต้องเสียเวลาในการรับชม เหรียญครุฑบาท17นะคะ รับซื้อเหรียญละ15 บาทค่ะเหรียญครุฑนะคะ เป็นเหรียญที่มีพุทธคุณเต็มเปี่ยมโดยที่ไม่ต้องปลุกเสกแต่ประการใดค่ะ เนี่ยค่ะ เหรียญครุฑบาท17จำนวนผลิตไม่น้อยนะคะเหรียญครุฑบาทจำนวนผลิตเขามีเยอะถึง แป๊บหนึ่งนะคะป้านาถ หยิบข้อมูลมาดูเพราะว่าเดี๋ยวพูดผิดครุฑบาท17ครุฑ10 บาท2สีครุฑ5 บาทครุฑ9 บาทไอ้ครุฑ5 บาทครุฑ10 บาท5 บาท9เหลี่ยม5 บาทเฉียง5 บาทครุฑตรงนะคะ เหรียญรับซื้อทุกเหรียญค่ะ ทุกเหรียญครุฑนะคะ ทุกเหรียญที่เป็นครุฑรับซื้อหมด รับซื้อไม่อั้นด้วยนะคะ ท่านใดมีต้องการขายก็ทักมาได้เลย รับซื้อตลอดด้วยนะคะ เหรียญครุฑเพราะว่าเหรียญอื่นๆนะคะ ตอนนี้ช่วงนี้อืดมากนะคะ จะมีครุฑนี่แหละที่ขายได้ อ่ะมาปนั้นมาบอกจำนวนกัน จำนวนผลิตนะคะเขาไม่ใช่เป็นตัวติดผลิตน้อยนะคะ ไม่ใช่ค่ะ แต่เพียงแต่เขาเป็นเหรียญที่ยอดนิยม เป็นเหรียญที่ได้รับความนิยม เป็นเหรียญที่มีกระแสค่ะ เหรียญครุฑบาท17จำนวนผลิตนะคะ248,978,000 เหรียญ ไม่น้อยนะ200 ล้าน248 ล้าน ก็มีมาเรื่อยๆนะคะ ก็คือ มีอยู่ช่วงหนึ่ง เหรียญนี่มีกระแสมากนะคะ เคยซื้อขายกันเหรียญละเป็นร้อย ตอนหลังนี่คือกระแสเขาแผ่วลงมาก็ ราคาก็ลดลงมาเรื่อยๆ จนถึงปัจจุบันเนี่ยค่ะ รับซื้อ 15 บาทป้านาว่าไม่น่าจะต่ำกว่านี้แล้วล่ะ เพราะว่าเหรียญเขาก็เริ่มหมดแล้วเนาะ เนื่องจากที่ว่าราคาลดลงมานะคะ คือตอนก่อนหน้านี้ป้านารับซื้ออยู่20 25 แล้วก็มา 20 ช่วง 20 นี่นานหน่อย 20 บาท แล้วอยู่ๆนะ มีอยู่วันหนึ่งมีคนลงขาย 17 บาท อ้าว ตกใจสิ เรารับซื้ออยู่ 20 เขาขายกัน 17 อยู่ไม่ได้แล้วนะคะ ก็เลยต้องมารับราคาลดเหลือ 15 บาทตาม คนอื่นๆเขานี่แหละค่ะ เหรียญ ราคาขึ้นอยู่กับปัจจัยขึ้นอยู่กับสภาพอะไรนะ กระแส ความนิยมจริงๆค่ะเพราะปกติรับซื้ออยู่20 บาทเป็นแล้วก็ว่าดีแล้วนะกำลังสวยนะ20 บาทเนี่ยอยู่ๆเขามารับซื้อกัน ไม่ใช่อยู่ๆเขามาขายกัน17 บาทขาย17 บาทคนเขาไปซื้อ17 บาทมาขายแล้วก็ตายเลยเขาขายกัน เยอะแยะไปหมด17 บาท ก็นะคะก็เลยต้องปรับลด ครุฑ17มาก็เป็นครุฑ ครุฑนี้ละกันครุฑเก้าเหลี่ยมอันนี้ก็เป็นปี15จริงๆปีนี้ปีก่อนนะก่อนของครุฑบาท อันนี้จะเป็นเหรียญครุฑแรกเหรียญ17เขาไอ115ค่ะ2515เขามีเหรียญ1 บาทด้วยนะคะรุ่นนี้ก็มีเป็นตัวอย่างยังไม่เคยเจอเหมือนกัน ครุฑ5 บาท9เหลี่ยม จำนวนผลิต30 ล้านเหรียญค่ะ30 ล้าน 16,000 เหรียญ30 ล้านถือว่าไม่เยอะแต่ด้วยความที่บอกเลยนะ30 ล้านน่ะแต่เหรียญที่อยู่ในท้องตลาดที่เราเห็นกันทั่วไปเนี่ยเกินแน่นอนเกิน2 หรือ 3 เท่าตัวด้วยความที่ เหรียญนี่เขาทำปลอมขึ้นมาเยอะไม่ได้ปลอมตอนนี้นะคะทุกคนไม่ได้ว่าไม่ใช่ว่าเพิ่งปลอมเมื่อตอนที่เป็นเหรียญ5 บาทหมุนเวียนนะคะเป็นสตังค์ทอนเขาปลอมออกมาใช้จ่ายตอนโน้นเขาปลอมมาเป็นเงินซื้อของอะค่ะเหมือนที่ คนเขาเจอกันแบงค์ปลอมนั่นแหละเหมือนกันนะคะไม่ใช่ปลอมตอนนี้หลายคนจะเข้าใจว่าปลอมมีด้วยเหรอปลอมมาทำไมใครจะปลอมอะไรเงี้ยค่ะเขาปลอมมาเป็นเหรียญหมุนเวียนเหมือนกับทำแบงค์ปลอมเหรียญปลอมทั่วไปอะค่ะปลอมออกไม่ใช้จ่าย เหรียญแท้เห็นมีบางข้อมูลนะคะเขาเช็คกันมาเขาบอกว่าเหรียญแท้จะอยู่ที่ประมาณ 20% เท่าที่เหรียญที่มีอยู่ในท้องตลาดตอนนี้นะคะ เหรียญแท้มีอยู่20% อีก 80% เหรียญปลอมเนื่องจากว่าที่เหรียญแท้มีอยู่น้อยเพราะว่าช่วงที่ เกิดการปลอมแปลงเยอะนะคะรัฐบาลเขาเรียกเก็บ คืน ให้เอาไปแลกคืนแลกที่ธนาคารแลกที่ หน่วยงานต่างๆที่เขารับแลกคืนเพราะเหรียญปลอมเยอะเขายกเลิกใช้ค่ะประกาศยกเลิกใช้แล้ว ก็รับคืน เหรียญก็จึงถูกคืนไปหมดเหรียญแท้ที่อยู่ส่วนมากก็จะเป็นปลอมค่ะ ต่อจากเหรียญ ครุฑ เก้าเหลี่ยม เอามาเป็นครุฑเฉียง20นะคะ15 15 17 20หยิบมาปุ๊บเปิดเจอ20พอดีเลย เหรียญ5 บาทครุฑเฉียงพอจะมี2 พ.ศ.ค่ะ2522และ2520เหรียญที่ถืออยู่นี่คือ2520ค่ะจำนวนผลิต 27,257,000 เหรียญ 27 ล้านนะคะเหรียญนี้27 ล้านก็ถือก็ไม่ ใช่ไหมเห็นไหม27 ล้านน่ะน้อยกว่าครุฑเก้าเหลี่ยมน้อยกว่าเพราะครุฑเก้าเหลี่ยมนี้เขา30 ล้านแต่ครุฑเก้าเหลี่ยมนี้เห็นไหมคะไม่มีเลยนะคะเหรียญหายากมากแต่เหรียญนี้เยอะมากนะคะเหรียญครุฑเฉียงเยอะมากเนื่องจากที่อย่างที่บอกค่ะเหรียญนี้เขาถูกเรียกเก็บ นะคะเขาถูกเรียกเก็บหมด เราจึงไม่เหลือเพราะว่าเราก็กลัวเนาะตอนสมัยนั้นสมัยที่เขาเรียกเก็บอะเราก็กลัวว่าถ้าเราเก็บไว้เดี๋ยวจะใช้ไม่ได้ไงจริงๆก็กลัวก็คิดกันอย่างนั้นนะถ้าเก็บไว้ก็คือเขายกเลิกการใช้แล้วเขาคงไปซื้ออะไรใช้อะไรไม่ได้แล้วก็จึงนำไปคืนกันไปแลกคืนกัน เมื่อประมาณปี30 3กว่าแหละ เนี่ยค่ะแล้วก็ต่อมาก็ จากเก้าเหลี่ยมก็มาเป็นเหรียญรุ่นนี้ก็มาเป็นสอดไส้เหรียญรุ่นนี้แรกๆก็ยังมีปลอมมั่งนะคะก็ยังมีปลอมให้เห็นบ้างประปราย แต่ก็น้อยเพราะว่า เขาคงปลอมยากเขาขั้นตอนและกรรมวิธีการปลอม พอปลอมออกมาก็เห็นชัดเหรียญรุ่นนี้นะที่ปลอมนะคือ เขาไม่ได้สอดไส้อันนี้จะเป็นสอดไส้นะคะเขาจะมีแผ่นสองแผ่นประกบกัน เป็นข้างนอก สองหน้าเนี่ยเป็นนิกเกิลข้างในจะเป็นทองแดงแต่ที่เหรียญปลอมเขาทำมาเขาจะเป็นเหรียญทองแดงแล้วเขาก็จะเอาแบบ เหมือนทาสีอะค่ะ ฉาบไม่เฉยไม่ได้เป็นสอดไส้เป็นแผ่นโลหะแบบนี้ ก็เลย เห็นชัดเจน ก็คงปลอมแล้วออกมาไม่ได้ผลนั่นแหละใช้ไม่ได้ไม่ได้ผลเขาก็ ไม่ค่อยเห็น นะคะ ต่อจากเหรียญ ครุฑอ๋อ20สิ22เนี่ยค่ะ2 พ.ศ. มี2 พ.ศ. 22และ20ค่ะตามที่เห็นในภาพนี้เลยนะคะเนี่ยค่ะ20 27 เหรียญ22ไอ้27 ล้านเหรียญ22 72 ล้านเหรียญเขาสลับ ตัวเลขกันนะคะ เหรียญ5 บาทครุฑเฉียงพ.ศ. 20จำนวนผลิต 27,257,000 เหรียญ ครุฑเฉียง22จำนวนผลิต72 ล้าน 740,000 เหรียญ คือแต่เขาไม่ได้แยกหรอกค่ะ ก็เก็บรวมกันเก็บทั้งสองเหรียญเนี่ย ราคาก็เท่ากัน เพราะเขาเยอะ สองเหรียญไอ้สองพศรวมกันก็เป็น100 ล้านเหรียญพอดี แล้วก็มี อะไรอีกเก้าเหลี่ยมเฉียงตรง ครุฑตรงนี้อันนี้ไม่มีมาเดี๋ยวดูกล่องอื่นดูลังอันอื่นสิ น่าจะมีครุฑตรง อันนี้เขามีอะไรเนี่ยเยอะแยะโอ้โหเดี๋ยวค่อยดูจะหาครุฑตรงมาคุยกันก่อน เดี๋ยวค่อยดูอันอื่นเนาะค่ะเทเลย หยิบมาได้เลยเนี่ยค่ะเหรียญครุฑตรงเหรียญครุฑตรงพศที่ระบุที่เหรียญนะคะที่เหรียญเนี่ยค่ะ2525เห็นไหมคะเขาจะเขียนที่ปั๊มอะตัวปั๊มตัวพิมพ์ที่เหรียญเนี่ย2525ตัวนูน ค่ะแต่จริงๆจะตัวผลิตจำนวนผลิตจริงจะอยู่ตรงนี้ค่ะนกวายุพัก25 26 27 28 29ค่ะจำนวนผลิตนะคะ